ตอนนี้พวกเราปลอดภัยแล้ว โชคดีจริงๆ เจอคนรอดชีวิตด้วย พี่ไม่เป็นไรนะ ขอบคุณพระเจ้า ผู้ชายคนนี้ปล่อยให้หน่วยงานของฉันเป็นคนจัดการเองค่ะ คุณผนึกธาตุมืดระดับสูงได้ ทำไมดูไม่ดีใจเลยล่ะคะ เพราะนี่เป็นแค่ผนึกชั่วคราว พลังมืดที่นี่กำลังเอ่อล้นออกมา เราต้องรีบแล้ว ก่อนที่ผนึกจะคลายออก พวกเราต้องรีบไปเก็บดอกไม้ที่เหี่ยวเฉา เข้าใจแล้ว เราจะพาชายคนนั้นกลับไปที่สมาคมวิญญาณเพื่อรักษาเขา ข้างหน้านั้น แล้วคนอื่นๆล่ะ ไม่มีใครรอดออกมาเลยเหรอ ไม่เหลือแม้แต่เศษผ้าหรือว่ากระดูก นอกจากคนคนนั้นแล้ว ทุกคน ถูกกลืนกินโดยพลังมืด ไม่ว่าระดับการบ่มเพาะของเขาจะอยู่ระดับไหนก็ตาม เฮ้อ เมื่อครู่พวกเขายังมีชีวิตอยู่เลย แต่ตอนนี้กลับหายไปแล้ว อี 81 พวกเธอสองคนล่วงหน้าไปกับกัปตันซูเลย อันตรายที่แท้จริงตอนนี้ยังคงเป็นบึงสีดำนี้ ฉันจะคอยระวังพลังนี้ให้ ค่ะ ตรวจพบความผันผวนของพลังมืดที่รุนแรงอีกครั้ง การตรวจจับเสร็จสิ้น ระบบกำลังเขียนโค้ดรวบรวมข้อมูลขั้นสูงสุด การเขียนโค้ดเสร็จสิ้น คุณได้รับเทคนิคธาตุมืด ผล อาณาเขตมืดไร้ขอบเขต สร้างพื้นที่มืดที่เต็มไปด้วยหมอกและถูกปิดผนึก ภายในนั้น พลังวิญญาณจะถูกกัดกร่อนโดยธาตุมืดทำให้พลังที่มีอยู่เดิมอ่อนแอลงอย่างมาก อาณาเขตมืด ดินแดนพิเศษงั้นหรอ พูดอีกอย่างก็คือ ฉันใช้อาณาเขตมืดไร้ขอบเขตในการต่อสู้ ผลการกัดกร่อนธาตุมืดจะสูบพลังวิญญาณของคู่ต่อสู้ และค่อยๆ ตัดการส่งพลังงานของพวกเขา และถ้าฉันใช้มันรวมกับเทคนิคธาตุมืดอื่นของฉัน มันจะไม่ซ้อนทับกัน จนเกิดผลทำให้อ่อนแอลงที่รุนแรงกว่าเดิมหรอ แบบนี้แม้แต่สิ่งผิดปกติที่แปลกประหลาดกว่าคลื่นความมืด ฉันก็จะสามารถบดขยี้พวกมันได้ ไม่ว่าระดับของพวกมันจะเป็นอะไร คุณไม่รู้สึกว่าหมอกสีดำกำลังก่อตัวขึ้นใหม่หรอ ความผันผวนทางจิตวิญญาณนี้ เขากำลังทะลวงผ่านอีกแล้วหรอ แต่ไม่มีอะไรใหญ่ๆ ที่มากระตุ้นเลยนี่นา ไม่จริงนะ เขาดูดซับพลังแห่งความมืด ในช่วงเตือนภัยแรกของการฟื้นคืนพลังวิญญาณ ผู้ใช้พลังออร่าทุกคน รู้ดีว่าธาตุมืดนั้นน่าสะพรึงกลัวขนาดไหน มันเป็นพลังที่เกิดจากอารมณ์ด้านลบ และความมุ่งร้ายที่ซ่อนอยู่ภายในสิ่งมีชีวิตทั้งหมด เหล่าเจ้าหน้าที่พยายามค้นคว้าวิธีชำระล้างและขัดเกลาธาตุมืด แต่ผลที่ออกมามันเลวร้ายมาก ระดับของพวกมันมีตั้งแต่ D ไปถึง S แต่แม้แต่ระดับ D ก็สามารถทรมานผู้ใช้พลังออร่าขวัญผี3ดาว ไม่ต้องพูดถึงคลื่นแห่งความมืด ที่ได้รับการยืนยันแล้วว่ามีสิ่งผิดปกติระดับ S อยู่ ลืมขั้นสร้างวิญญาณไปได้เลย ขั้นสร้างวิญญาณ10 ขั้น ก็สามารถดูดกลืนกินทั้งเป็นได้ โดยไม่ต้องพยายาม ย้อนกลับไปก่อนที่ธาตุมืดจะถูกแบน มีผู้ใช้พลังออร่าพยายามจะดูดซับมัน แม้แต่ขั้นขวัญผี3ดาว เพียงแค่ดูดซับเศษเสี้ยวแห่งความมืดที่เหลือจากความผิดปกติระดับ C กลับถูกพลังสะท้อนอย่างบ้าคลั่งแล้วก็กัดกินผิวหนังจนเน่าเปื่อยจิตใจแตกสลายและจนถึงตอนนี้เขาก็ยังอยู่ในโรงพยาบาลบ้า ออกมาได้แล้วพวกแกแอบดูพวกเรามาสักพักแล้ว ถ้าฉันเข้าใจไม่ผิดฟางอี้คุณคือคนที่ผนึกคลื่นแห่งความมืดสินะ และเมื่อกี้คุณกำลังทำอะไรอยู่ดูดซับพลังแห่งความมืดหรอ ใช่เขายอมรับแล้ว พี่หลานพี่กำลังทำอะไรนะ่ะ ถ้าฉันจะไม่ผิดฟางอี้คือเป้าหมายอันดับต้นๆที่พวกกองทัพต้องการตัวไม่ใช่หรอสมาคมวิญญาณของพวกเราพยายามจะชวนเขาก่อนแต่พวกคุณมาตัดหน้าแล้วนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันคุณผู้หญิงคุณดูร้อนรนที่จะทำภารกิจนี้ให้สำเร็จแต่ตอนนั้นคุณกลับดูไม่พอใจที่เราไม่ตายกันหมดที่นี่ พี่แหลนพวกเราเชื่อใจท่านมาตลอดแต่ถ้าท่านมาแล้วทำไมถึงไม่ลงมือล่ะถ้าไม่มีฟางอี้แล้วก็พวกเราคงตายกันหมดแล้วแต่คุณกลับยืนดูเฉยๆ ใจเย็นๆดูเหมือนเพื่อนร่วมทีมของเธอจะชอบเธอมากเลยนะยินดีด้วยนายผ่านแล้ว ผ่านอะไร ก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว งั้นคุณก็มาที่นี่เพื่อทดสอบผมเหรอ ก็ประมาณนั้นแหละนะด้วยพรสวรรค์และพลังของนายฉันไม่อยากพึ่งพารายงานที่ไร้ชีวิตชีวาน่ะฉันอยากจะเห็นด้วยตาของตนเองว่านายเป็นคนแบบไหนกัน และเพื่อตอบคำถามก่อนหน้านี้ของนายว่าทำไมฉันถึงไม่เข้ามายุ่งพอผู้ใช้พลังออร่าทำได้เพียงปฏิบัติตามกฎของโลกแห่งการฟื้นคืนพลังวิญญาณเท่านั้นพวกเราทุกคนก็เหมือนกันนั่นคือชะตากรรมของผู้ใช้พลังออร่าชีวิตความตายโชคชะตามันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อพวกเธอมีคนที่แข็งแกร่งและน่าเชื่อถือคอยปกป้องยังไม่สังเกตอีกหรอไม่มีอะไรโจมตีพวกเธอตลอดเวลาที่ผ่านมานั่นเป็นเพราะพวกมันหวาดกลัวอย่างแท้จริงกับการผนึกคลื่นแห่งความมืดของฟางอี้ตัวคลื่นแห่งความมืดเองก็เป็นแบบนั้นรังแกผู้ที่อ่อนแอหวาดกลัวผู้ที่แข็งแกร่ง มาเถอะฉันจะพาพวกเธอไปหาดอกไม้ที่ถูกทิ้งเองที่นี่ฉันรู้จักดีกว่าใคร ทำไมรู้สึกว่าสภาพจิตใจของเธอเหมือนจะมีปัญหานิดหน่อยเลยแฮะทีมของเราก่อนหน้านี้ก็เคยเจอคลื่นแห่งความมืดมาก่อนสุดท้ายคนที่ออกมาก็คือเธอนี่แหละ อย่างนี้เองสินะเพราะตำแหน่งของเธอการเชื่อฟังภารกิจและกฎเด็ดขาดของเธอและการเสียสละของเพื่อนร่วมทีมทำให้เธอมีแนวโน้มที่จะโทษตัวเองหลังการต่อสู้แต่ถึงกระนั้นความเชื่อบางอย่างก็ยังทำให้เธอเดินต่อไปได้การได้เห็นฉันผนึกคลื่นแห่งความมืดมันแค่ผนึกเธอจนถึงขีดสุดแต่ก็ยังมีความเชื่อบางอย่างที่คอยค้ำจุนให้เธออยู่ต่อได้เพียงแต่เมื่อเธอเห็นฉันผนึกคลื่นความมืดแล้วเธอก็ทนไม่ไหวอีกต่อไป ช่างมันเถอะพวกเราแค่มีเมตตาต่อผู้ที่บาดเจ็บเสียหน่อยก็ไม่เป็นไร ผู้บาดเจ็บ พลังวิญญาณของเธอน่ะเสียหายอย่างหนักอย่างน้อยก็ต้องเคยมีพลังระดับสร้างวิญญาณ2ดาวแต่เพราะความเสียหายหนักเกินไปทำให้พลังของเธอลดลงต่ำกว่าระดับ2ไปแล้วนั่นหมายความว่าเธอกำลังได้รับบาดเจ็บสาหัสอยู่ ขอบคุณ แต่แผลของฉันมันไม่สำคัญหรอก เขตมืดทมิฬสุสานปะปน นี่มัน เรามาถึงแล้ว ที่นี่คือสุสานปะปน ดูนั่นสิ นั่นแหละคือดอกไม้ที่พวกเราต้องการ ในที่สุดฉันก็พบเธออีกครั้ง มีบางอย่างผิดปกติ นี่เธอน่ะได้สติสักที